คารับซื้อนะคะป้านาเอาอะไรชี้ดีแหละเอาปากกา รับซื้อนะคะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองพันห้าร้อยนะคะหนึ่งบาท เหรียญหงส์นะคะ ปีสองห้าสองศูนย์เหรียญละบาทห้าสิบสตางค์เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน เหรียญละสี่บาทหนึ่งบาทวัดเท่ากับหงส์ค่ะ บาทห้าสิบสตางค์สองบาทตัวหนานะคะ รับซื้อเหรียญละสามบาทค่ะ อ่าบาทวัดบอกแล้วเนาะ บาทห้าสิบ บาทตราแผ่นดินเนี่ยค่ะ สี่บาทนะคะ รับซื้อตามนี้นะคะ ตามราคาที่ป้านาถบอกอะค่ะ เนี่ยเขามีอย่างละไม่กี่เหรียญเองเห็นไหมคะ ในกองก็ไม่มีอ่ะมีกราแผ่นดินอีก อันนี้ห้าบาทหงปีสามศูนย์บอกรวมกันไปเลยห้าบาทหงปีสามศูนย์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท ห้าบาทหงสามศูนย์เจ็ดบาทหนึ่งบาทหงบาทห้าสิบตังค์เห็นไหมคะ ราคาที่รับซื้อนะคะ อย่างละเหรียญสองเหรียญก็ส่งมาได้เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาก็รวบรวมส่งมาค่ะ อย่างละไม่กี่เหรียญเองเห็นไหมคะ ก็เป็นราคาทั้งหมดเลยเนาะ หนึ่งบาทสองบาทรวมๆกันก็เป็นร้อยบาทเป็นพันบาททั้งหมดเนี่ย ที่เขาส่งมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดอ่ะสองสองพันห้าร้อยยี่สิบบาทโดยประมาณ น่าจะจำไม่ผิดน่าจะใช่เพราะจ่ายไปแค่นั้นนะคะ ค่ะ